คลิปนี้นะครับจะบอก สาม สิ่งที่คุณอย่าหาทำในการยิง ad TikTok ไม่ควรเลือกการยิงโฆษณาแบบยอดเข้าชมเว็บไซต์เพิ่มเติม เพราะว่านะการเลือกวิธีที่จะให้คนดูคลิกลิงก์ไปต่อเนี่ยเหมาะกับการยิงในคอมพิวเตอร์ เพราะว่ามันเก็บข้อมูลได้มากกว่า ระบบค่อนข้างเสถียรกว่า ยิงในมือถือเนี่ยระบบการตรวจสอบมันไม่เหมือนในบัญชีโฆษณาฮะมีโอกาสที่มันจะกินเงินคุณไปมหาศาลแต่ได้รับผลลัพธ์ในการเข้าชมเว็บไซต์ที่น้อยมากๆครับข้อสองนะครับเวลาคุณเลือกกลุ่มเป้าหมายไม่ควรเลือกอัตโนมัติ เพราะว่ามันจะนำส่งไปหาคนที่มีอายุน้อยเป็นหลัก เพราะนั่นคือประชากรส่วนใหญ่ที่เขาเล่น TikTok ควรเลือกกลุ่มเป้าหมายแบบกำหนดเอง เลือกช่วงอายุให้ชัดเจนถ้าคุณรู้แล้วว่าลูกค้าของคุณอยู่กลุ่มไหนฮะ และอีกข้อหนึ่งนะครับ สิ่งที่คุณห้ามทำคือใส่งบไปน้อยๆ test ก่อนนะครับแล้วค่อยยิงใหม่ สิ่งที่คุณควรจะทำคือใส่งบให้เหมาะสมไปเลยนะครับ แล้วคุณยิงไป สามถึงสี่ คลิปคลิปไหนที่ดีเนี่ยคุณค่อยปล่อยรันต่อนะฮะเพราะว่าเวลาที่คุณยิง ad ครั้งที่สองนะครับ performance ที่ได้มันจะไม่เท่าเดิมนั่นเองฮะ